ของขวัญชิ้นสุดท้าย ที่พระพระพระเจ้า จะมอบให้เราเนี่ย ก็คือความหวัง ถ้าชีวิตคนไทยหมดหวังเนี่ย มันจะยิ่งเสื่อมไปเรื่อยๆบางทีคิดถึงฆ่าตัวตาย เพราะฉะนั้น เมื่อ ผมผมชอบใจอู้ว่าเมื่อชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องบ่หมดหวังอย่างสักอย่างนึง แล้วก็อย่าไปยอมแพ้อย่างใดเลย สิ่งที่ผมเป็นคนคิดบวก แล้วก็คิด มุ่งไปทางหน้าเดินไปทางหน้าตลอดเนี่ย ลูกก็เลยคิดว่ามันเป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องคนไทยก็เลยมารวบรวม ไอ้สิ่งที่ผมอู้และสิ่งที่ผมให้กำลังใจกับพี่น้อง มาตลอดเนี่ย คือเห็นว่า เฮาบ่ที่เฮาบ่ใช่อยู่เพื่อเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานมันผ่านไปแล้วเอาปิ๊กมาคืนมาได้แต่เอามาศึกษาได้แต่มันจะจมอยู่กับมัน เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่วันนี้วันนี้เราจะอยู่รอดอย่างใด แล้วพรุ่งนี้มาลืนนี้มาเรื่องนี้เราจะอยู่อย่างใด แต่ลูกหลานเราจะอยู่อย่างใดเขาต้องคิดเผื่อ จะไปเห็นแก่ตัว ใจบอกว่าเออพรุ่งนี้กูอาจจะตายแล้วว่ะเพราะฉะนั้นวันนี้มีแต่ใจหมด มีแต่เล่นม้าเล่นอย่างนั้นหมดใจ เราต้องคิดว่าเราต้องมีความหวังตลอดแล้วเฮ้ยวันนี้ วันนี้มีมีสิบ เหมือนผู้ต้องพยายามทำให้ได้สาวสามสิบร้อยสองร้อยต้องทำคือนั่นคือว่าเราจะต้องใช้สมองตลอดเวลา ถ้าเอาใจใช้สมองเนี่ยต้องคิดบวก ถ้าคิดลบบั่นทอนตัวเองเนี่ยมันคิดบ่ออกหรอกมันเง่า ถ้าใครลวกเนี่ย ต้องคิดคือกำลังใจตัวเอง และคิดว่าเขาต้องอยู่เพื่อวันนี้กับวันหน้า เพราะฉะนั้นแล้วลูกอยู่เพื่อลูกเพื่อหลาน เขาไม่ใช่ว่าอยู่เพื่อตัวเขาเอง คนเราเนี่ยความสุขที่แท้จริงเนี่ย คือการที่ทำให้คนรอบตัวเขามีความสุขตัวเอง ฮักกันแปลงกันบ่อิดบ่คอยกัน นะฮะมันก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเขาก็มีความสุขลูกหลานมีความสุขอันนี้มันคือความสุขจะแต่เนี่ยมันอยู่ที่บ้านนะ มันจะอยู่ที่การมีหน้ามีตามันไม่ใช่ อันนั้นมันของปลอมเป็นโลกคือโลกนี้คือละครมันเป็นละครที่เราเล่นเมื่อละครที่เราเล่นเราเล่นให้ดีที่สุดเล่นด้วยความจริงใจ นะแล้วเสร็จแล้วปิ๊กมาบ้านนั่นแหละคือความสุข ลูกเมียกินอิ่มนอนหลับ อยู่กันอู้กันหูเรื่องมาฮักมาคอยกัน เนี่ยอันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนมีกำลังใจ วันนี้อิดน้อย นะครับอิดน้อยด้วยสถานการณ์ อิดน้อยด้วย คำสั่ง ของผู้มีอำนาจที่มาเข้าใจปัญหา อีกหน่อยที่บ้านเมืองมันต้องปิดตัวอย่างอี้เราใจไปเวลาที่มีอยู่วันนี้เอาวิกฤตคือเป็นโอกาสนะครับวิกฤตที่มีเป็นโอกาสวิกฤตผมอู้เมื่อปีผมอายุสี่สิบแปดเมื่อสักเอ่อสองสองสี่ปีที่แล้วผมจัดงานวันเกิดผมหลังจากที่มีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นผมแจกเอไอกับกับปุกออมสินน้อยๆและปั๊มภาษาจีนเวยจีซึ่งเวยจีเนี่ยมีคำว่าหมายมีคำสองคำอยู่ในนั้นคือความเสี่ยงและโอกาสเป็นคำเดียวเป็นคำเดียวแต่มีสองคำปนอยู่คือสรุปแล้วว่าทุกวิกฤตเนี่ยมันมีทั้งความเสี่ยงและมีทั้งโอกาสเพราะฉะนั้นวันนี้วิกฤตตอนนี้จะเสี่ยงอะไรอย่างต้องระวังจะไปหน้ามืดตามัวแต่โอกาสทางหน้ามันมีต้องใช้เวลาที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยคิดให้ได้ดีนั่งคิดปรึกษากันแล้วก็อ่านหนังสือพ่องค้นคว้าพ่องเพื่อเตรียมว่าเราจะเนี้ยอย่างใดเมื่อหลังวิกฤตแล้วเราจะปรุ่งขึ้นมารวยเลยนะครับช่วงวิกฤตนี้มันก็คนรวยขึ้นมาจัดหนักนะขนาดวิกฤตเนี่ยนะร้านไอ้
อืม
luxury good ตอนแรกนี่มันขายไอ้สินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยตอนแรกขายมาได้นะตอนล็อกดาวน์ใหม่ๆขายมาออกเลยนะพอสักพักหนึ่ง work from home มันเริ่ม buy from home ละปรากฏว่ามันซื้อของออนไลน์หมดกลายเป็นว่าขายดีขนาด Amazon ยอดขายพุ่งขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่มันล็อกดาวน์เนี่ย Netflix คนดูอยู่บ้านดูหนังมากขึ้นสมาชิกเพิ่มขึ้นรายได้ดีขึ้นมันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปคือ new normal อ่ะคือของเรื่องใหม่ๆเรื่องใหม่ๆไอ้มันเป็นความปกติอันใหม่แบบใหม่ความปกติแบบเก่าไปอยู่ละเป็นแบบใหม่แบบใหม่อย่างหนึ่งแน่นอนคือเขาต้องอยู่กับโควิดได้โควิดมาหายไปไหนแต่ต้องมีวัคซีนและมียาสิ้นปีนี้ยามาหมดแล้วนะยากินยาฉีดยาอย่างมาเขาก็สบายละนะบ่กลัวละอันตรายน้อยลงละก็เหมือนไข้หวัดนั่นแหละ
อืม
ก็
อืม
ฝากกำลังใจให้ทุกคนว่าต้องมีกำลังใจและใช้เวลาว่างช่วงนี้ให้เกิดประโยชน์โดยการใฝ่หาเรื่องใหม่ๆเพื่อจะเองตัวเองจะได้ครีเอทีฟได้มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะแยะอย่างให้มันดีขึ้นบ่ต้องไปเครียดกับมันเอาละปัญหามีไว้คือแก้บ่ได้มีไว้คือแบกนะแก้ไป
อืม
นะถ้าไปแบกปัญหามันก็ตุกมีไว้แก้แก้ไปนะขอให้โชคดีทุกคนเนอะพี่น้องคนเมืองกับคนไทยทุกคนครับ
ครับ อืม